อะไรดึงเบ็ดไม่ไหวต้องเรียกสามีไปดึงให้ ดูสิปลาอะไร
Ja.
โอ้
To lyr.
ทูโตมากใหญ่มากสาวสีชมพูตกได้พี่น้อง ดึงขึ้นบ่ไหวก็เลยเอิ้นสามีมาตกให้มาดึงขึ้นให้มันหนักหลายเด้ป้าป้า turn around กันสิ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยจะทำ fisk อาคาแก
Fiskekake.
Fiskekake โอ้ยฝีมือสาวสีส้มนะเตเดียว ฝีมือเมียตกไม่ใช่สามีตก อีเก็มมันน่ะหมีนโคตรหนาคันก็ทรูเปิดไทม์นี่โอลี่โคตรหนาเลยเนี่ย รอบนี้สามีตกได้รอบนี้สามีตกได้ดูสิปลาอะไรดูหนักๆมาก mackerel แน่เลยลูก
I think lyr maybe.
ลี ดูสิจ๊ะตัวใหญ่ไหมเอ่ย โอ้ ยังไม่ได้ขึ้นมาอีก
Torsk.
โอ้ปลาโทษปลาโทษ โอ้ ปลาโทษตัวใหญ่มากไหนป๊าป๊า โอ้โห โอ้โห พูดนะ
<laughs> Biggest.
โอ้โห มีการบอกว่าตัวใหญ่กว่าเมียตกได้ ตัวใหญ่มาก How many kilo this one เอาโอเค อาเชื่อ โห ปลาโทษตัวเริ่มเลยพี่น้อง รอบนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยอึ๊บ รอบนี้มาตัวเดียว รอบนี้ได้ขึ้นมาตัวเดียวเอง ปลาลีเหรอเนี่ย ได้มาตัวเดียว รอบนี้หนึ่งตัวใหญ่ ใส่ถุงมือก่อน ป้องกันเบ็ด ไป ชึบ หุย เอาเมนี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวพี่น้องจ๋าสามตัว ขึ้นมาสามตัว เอาเอาเอาตัวนึงตกลงนี่นะ สามตัวพี่น้อง โอเคแล้วป๊าป๊า ชมพระอาทิตย์ตกกลางทะเลกันจ้าพี่น้องจ๋า ท้องฟ้าสวยงามไหมจ้า มังงะ fish อีดัก
Yeah.
ชมพระอาทิตย์ตกกลางทะเลพี่น้องตอนนี้เวลาสองทุ่ม เท่าไหร่เนี่ยสองทุ่มสามสิบแปดนาที สองทุ่มสามสิบแปดนาทีตกไปแล้วจ้ะพี่น้อง พระอาทิตย์ลับไปแล้วดูซิพี่น้องสวยงามไหมจ๊ะ
Mm,
Only two, what a two. Familjen kommer fyra. Familjen โมสานกนางนวลจ้าพี่น้องจ๋านกนางนวล นกนางนวลกลางทะเลพี่น้อง นกนางนวลมากินขี้ปลาที่เอ็นครัวปลาเสร็จจ้ะ โอ้ย water on my face ปลาเสร็จก็ต้องล้างนะจ๊ะนะจ๊ะ วอสกานะจ๊ะนะจ๊ะ
Ja. Jag känner vaska gärna jag.
วอสกานะจ๊ะนะจ๊ะ Boat to boat to summer หลา
Ja, fråga.
ทอดแฮม เรือใหญ่เพิ่งผ่านไปทีนี้คลื่นมันก็จะแรงนะบาทเนี่ย